โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม JAME เอ็น ที นะครับ วันนี้ก็อยู่กับใคร
อยู่ไอเอ็นที
ไอ เอ็น ที นะครับ วันนี้ก็ชื่อน้องว่าอะไรนะกูลืมชื่อแล้ว
หมอหมอหมอประวัน
หมอประวานนะครับ ชื่อน้องหมอประวานนะครับ เออแต่ว่ามีช่องหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ช่องไอไอนะ
ไม่ใช่
ช่อง ไอ เอ็น ที อ่ะผม
ชื่อว่าไอเอ็นทีไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ช่องไอไอนะครับ
ผมยังไม่มีช่อง
ใช่ อันนี้จะพาน้องประวานที่ไอปาล์มตั้งให้นะครับ ชื่อน้องประวานนะครับทุกคนเพราะว่าไม่ได้ขี่นานแล้วก็จะเอาไปลองหน่อย เอาแบบออกไปซ้อมเนาะ ใช่ไป โอเคเดี๋ยวเราไปทางที่มันไม่มีบ้านคนเลยกันนะครับ มันไม่มีบ้านคนนะทางนี้เดี๋ยวผมจะพาไป เฮ้ยโอ้โหแม่งแรง แม่งแรงว่ะแม่งแรงว่ะทุกคน เฮ้ยแม่งจวดว่ะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านคนนะครับแต่ขี่ไปข้างในว่าจะไม่มีบ้านคนแล้วล่ะ อ๋อรอไอ้ก่อนโอเคตามหลังมานะครับไป ไปจวดกันน้องชมพู แต่ว่าน้องชมพูมันจะซ้ำกับพวกพี่เบลนะครับผมก็เลยเรียกน้องหมอปาวานแล้วกันนะครับหนอปาวานนะครับแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กกระดิกก้อนหน่อยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ไปข้างหน้าเลยเพราะว่าทางหน้ามันจะไม่มีบ้านคนนะครับทุกคนทางข้างหน้ามันจะไม่มีบ้านคน ไปไปไป แต่สีมันแบบโอ้โหสีมันสวยมากเลยผมไม่ได้ขี่รถรถผมเนี่ยนานมากนะผมไม่ได้ขี่รถผมเนี่ยโคตรนานเลยครับทุกคน ไม่ได้ ตั้งแต่ทำเสร็จมาก็ไม่ได้ขี่เลยนะนี่ก็จะเป็นทางแบบทางซ้อมรถของพวกผมนะครับว่างๆก็จะมาซ้อมรถกันมีแต่พวกป่ามันนะครับ มีแต่พวกป่ามันนี่เป็นรถคน รอไอ้ก่อนไอ้ยังไม่มาเลย โอเคเราก็ขี่ไปชะลอชะลอไปเรื่อยๆ นะครับเราก็ขี่ช้าๆก่อนแต่ตรงนี้มันไม่มีบ้านคนนะครับอย่าหาว่าพวกผมเป็นเด็กแว้นเป็นเด็กอะไรอันนี้มันจะเป็นโรงงานมันไม่ใช่บ้านคนนะนี่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเลยไปหน่อยนึง เป็นทางลองรถ เออโอเค ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอีกรอยอีกนิดนะครับผม ที่ผมมาเนี่ยผมก็อยากแบบอยากมาทำคลิปไงขี่รถให้ทุกคนดูว่า รถใหม่ของผมเนี่ยมันสีมันสวยได้ขนาดไหนนะครับ นี่โอเคเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วเราขอขอขี่อีกนิดนึง โอเคครับ อย่าว่าผมว่าผมมาป่วนบ้านคนนู้นคนนี้นะมันไม่มีบ้านคนเลยทุกคนดูก็จะมีแบบพวกรถผ่านมันเป็นแบบทางผ่านบ้านคนนะครับก็เลยไม่มีรถ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามติดอะไรก็ลงคลิป คิว แอนด์ เอ ไปละเฮ้ยทำไมมีรถวะเฮ้ย เฮ้ยชิบหายละทำไมมีรถถึงหน้าวะ รถดับเพลิงมาไหมวะไปดูดิขี่ไปดูก่อน ทำไมรถดับเพลิงมาวะ มีไฟไหม้หรือเปล่าครับทุกคน ผมขอขี่ไปดู อันนี้ทางนี้มันคืออะไร เดี๋ยวรถดับเพลิงมันเข้ามาข้างในว่ะทุกคน โอเค มันน่าจะมีอะไรนะน่าจะมาเอาน้ำหรือเปล่าน่าจะมาเอาน้ำแหละ เพราะว่าข้างในเป็นทางแบบ ยังไม่รู้โอเคเดี๋ยวเรามาถึงสนาม นี่ครับตรงนี้ก็เป็นทางแบบที่ผมจะมาซ้อมรถกันนะครับตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย ผมขอแบบ อุ่นเครื่องก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ขี่นานอุ่นเครื่องก่อน นะครับนี่นี่ขออุ่นเครื่องนี่เป็นไงผมขออุ่นเครื่องก่อนแล้วกัน อุ่นเครื่อง โอ้โหคลัตช์ไม่ค่อยเกาะเลยว่ะเครื่องเย็นละคลัตช์นี่เดี๋ยวโดยไอ้นะโดยไอ้ เครื่องเย็นละคลัตช์ไม่ค่อยเกาะเลยว่ะ ผมขอขออุ่นเครื่องกัน มาว่ะมาว่ะได้อยู่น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 ะนั่งขับนะนั่งขับนะไปนะนั่งขับนะไปนะได้อยู่นะได้อยู่นะเกียร์สามนะครับประมาณตอนนี้เกียร์สามก็ความรู้สึกประมาณร้อยกว่าแล้วครับโอ้โหบ้านคนนะเราขอเบรกก่อนบ้านคน เออ โอ้โห พอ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  บ้านคนนะบ้านคนนะ กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวโดนด่า <laughs> โอเค เฮ้ยมีรถออกมาอีกแล้วว่ะ ทำไมมีรถออกมาหลายรอบจังวะ เฮ้ย ทำไมมีรถน้ำออกมาหลายรอบจังวะ หรือว่าเขาจะเลี้ยวทางนี้หรือเปล่าเขาจะเลี้ยวทางนี้เราขอไปก่อน โอเค รอน้องผมมานะครับไอ้ไอ้ เราขอขยับขยับขึ้นไปข้างบนหน่อยวะ ขยับขึ้นไปข้างบนหน่อย งั้นเขาจะด่าหัวเรานะครับ ว่าเขาทำงานกันหรือเปล่าหรือว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้อะไรหรือยัง เนี่ยก็จะเป็นรอยแบบ รอยออกตัวนะ ผมขอแบบเบิร์นยางหน่อยเพราะว่ายางไม่ค่อยเกาะ เบิร์นยางอ่ะ โอเคมาเหนียวละยางกูเหนียวละ มาดิมาดิเอาวะเอามาดิ เอากูวะ ผมจะผมจะลองกับลูกห้าหกนะครับรถผม เดิมๆแคมนะครับมา เอายัง เป็นไร
รถตัดรถตัด
มา โอเค ต่อให้ด้วยต่อให้ด้วยมา โดนครับโดน โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิมาดิมาดิ มาดิเอ้ย เอ้ยไม่เอา ไอ้เหี้ยเอาออกไปโดนสวนว่ะเอาออกแรงกว่าเย้ย ต้นผมได้นะเพราะผมออกก่อนจะโดนสวนตอนตอนปลายนะครับ ขออีกรอบขออีกรอบ ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง ขอขออีกรอบนึงครับผมไม่ยอมผมไม่ยอมบอกเลยว่าผมไม่ยอม เออไปไปตรงทาง อันนี้ทางก็ประมาณร้อยเมตรครับไม่ถึงสี่ร้อยเมตรหรอก ประมาณนี้ประมาณนี้ มา มามา มามาอีกรอบหนึ่งมา อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง โอเคครับผมก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับผมมีเกมดีๆมานำเสนอทุกคนนะครับผมเป็นเกมตีตุ่นแบบว่าตีแล้วได้เงินจริงๆนะครับทุกคนก็มีแบบว่าลูกเล่นอะไรมากมายเลยนะครับกดเพิ่มคอนเพิ่มอะไรแบบตีตุ่นแบบหัวแตกหัวกระเจิงได้หมดเลยนะครับแต่ว่าตีแล้วได้เงินจริงๆนะครับถ้าเกิดใครอยากมีทุนในการเล่นนะครับแบบเอาไปแต่งรถเอาไปแต่งอะไรครับก็ add ไลน์เข้าไปตามนี้เลยนะครับผม add ไปที่ขับสองแปดเก้า วี ไอ พี นะครับมีเกมให้เล่นเยอะแยะมากมายนะครับก็มีเกมหลายอย่างนะครับฝากถอนไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับผมก็มีแอดมินคอยตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับผมถ้าบอกว่ามาจากช่อง JAME เอ็น ที นะครับผมแล้วเขาก็จะเพิ่มโบนัสให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเล่นเลยนะครับผมและใครอยากลองเล่นดูก็ลองเล่นได้นะครับไม่ใช่มีแค่เกมตีตุ่นอย่างเดียวนะมีอีกตั้งหลายเกมนะครับให้เลือกเล่นเกมยิงปลาเกมเครื่องบินแล้วก็เกมเยอะแยะมากมายนะครับเวลาว่างก็เล่นได้นะครับแล้วก็อย่าลืม add ไปที่แอดขับสองแปดเก้า วี ไอ พี นะครับผมย้ำอีกทีนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับแอดขับสองแปดเก้า วี ไอ พี นะครับผมไปชมคลิปกันต่อเลยครับไป เอ้ยมันออกก่อนเว้ย มันออกก่อนอะมันออกก่อนอะ รถผมต้องแบบรอไปปลายนะรถผมมันจะไหลนะ เย้มีเด็กแว้นว่ะ ผมเบรกก่อน เดี๋ยวช่วงนี้รถเยอะว่ะตอนที่ผมมาไม่ค่อยมีรถนะ ผมเห็นรถเก๋งตามมาคันหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งนะผมจะกลับบ้านแล้วครับผมขอกลับบ้านก่อนดีกว่า เพราะว่า มันแบบมันเลิกงานไงคนมันเยอะ ตรงนี้ตรงนั้น รอบนึงรอบนึง อันนี้เพื่อนผมนะครับ มาเลยมาเลยกูออกก่อนด้วยกูออกก่อนด้วย หมอบแล้วครับผมหมอบนะผมหมอบนะ ผมหมอบนะทุกคนมาดิ ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกตอนนี้ไม่ได้แดกกูหรอกบอกเลยมา มารถผมเครื่องร้อนแล้วมา ผมขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน รถผมเครื่องร้อนแล้วมันจะแรงนะครับทุกคน มามาอีกรอบหนึ่ง แล้วผมผมจะลองยกหน้ารถผม เอ้ยตรงไหนตรงไหน ไอ้เหี้ยแม่งแรง โอเคเดี๋ยวผมดูรถข้างหลังกันนะ เพราะว่าเรื่องงานนะคนรถจะเยอะนะ นี่เฮ้ยเหี้ยมีเส้นแดงด้วย ตรงนี้นะผมขอตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มาตรงนี้มา ไอ้เหี้ยไม่ออกได้กว่ามันออกไวกว่าเฮ้ยจะออกพร้อมนะผมผมสู้ไม่ได้ออกพร้อมอ่ะ รถผมลูกเล็กกว่าไง โอเคไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าผมว่าพอหอมปากหอมคอกันละ โอเคผมขอกลับบ้านก่อนดีกว่า เพราะว่าก็ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาลองให้ดูใหม่นะครับผมขอแบบไปอาร์ step ก่อนไงแต่ว่ารถผม step นี้ก็แรงอยู่เหมือนกันนะ รถผม step นี้ก็แรงพอได้อยู่นะ โอเคขอขี่รถทางกลับบ้านกัน ไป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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน รถผมสู้ไม่ได้ว่ะแต่แต่ว่าถ้าผมออกก่อนนะรถผมสู้ได้ คลัตช์ผมมันไม่ค่อยดีแล้วไงเพราะว่าคลัตช์นี้ผมใช้มานานจะเปลี่ยนเป็น คลัตช์ร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าอันนี้มันเป็นคลัตช์เดิมแล้วผมก็ใส่ คลัตช์นะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ลงมาใต้ล่างเลยนะครับผม โอเค ไป